ทีนี้เดี๋ยวเรามาถอดรหัสคำพูดของพวกฟอร์มหมาแก่พวกตีสองหน้ากันนะครับ ไอ้ประเภทที่แบบมีโลกสองใบอะแล้วก็ไปพูดกับเมียหลวงอีกแบบนึงไปพูดกับเมียน้อยอีกแบบนึงไปบอกเมียหลวงว่าเมียน้อยมันตามรังควานมันเป็นซาแซงไปบอกเมียน้อยว่าเมียหลวงไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ไปบอกเพื่อนอีกแบบนึงให้เพื่อนช่วยเข้าข้างไปพูดกับเมียน้อยให้นะครับ ตัวอย่างของคนที่มีโลกสองใบและใช้เพื่อเปลี่ยนเส้นทางความคิดความเชื่อค่านิยมของเรานะครับทำให้เรายอมรับในสิ่งที่ผิด ยอมรับในการเป็นเมียน้อยยอมรับในการ มีรักที่ซ่อนแอบเนี่ย มักจะมีลักษณะดังนี้นะครับพี่เข้มได้ list คำพูดของเขาเอามาไว้ให้เผื่อมันยังไม่ละเอียดพอพี่เข้มเลยแตกย่อยนะ แตกย่อยไอหัวข้อใหญ่ๆไอหัวข้อเล็กๆอ่ะมาเป็นอีกหลายๆหัวข้อนะครับ ข้อแรกเลยคือคำพูด ของเขาเนี่ยจะทำให้เหมือนความผิดทั้งหมดนั้น มันมีเหตุผลน่ะและมันมีความชอบธรรมเช่น ผมกับเขาไม่มีความสุขกันมานานแล้ว คุณเป็นคนที่ทำให้ผมรู้สึกว่าตัวเองมีค่าขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง โอ้ย บางทีเนี่ยไอ้คำพวกนี้มันได้ยินบ่อยๆนะในเพลงรักหวานซึ้งนะ ใช่ไหม เรารู้สึกฟังแล้วก็ใจฟูอ่ะนี่เราทำให้คนอื่นรู้สึกมีค่าแสดงว่าเราคงเป็นคนมีค่าในสายตาเขานะ ผมไม่ได้รักเขาแล้วแต่เลิกไม่ได้เพราะลูก คุณเข้าใจใช่ไหม โอ้โหมันเป็นอะไรที่ต้องปิดบังซ่อนเร้นเดี๋ยวรอลูกเขาโตก่อนนะเดี๋ยวรอนั่นรอนี่เดี๋ยวรอ ให้ลูกเขาจบมหาลัยก่อน นะ ก็คือต้องรอต่อไป แต่ในระหว่างทางโดนตอกฟรีนะโดนตอกทั่วกรุงเทพนะ ชีวิตคู่มันซับซ้อนกว่าที่คุณคิด ถ้าคุณอยู่ตรงจุดของผมคุณจะเข้าใจผมเอง นะ เราจำเป็นต้องเข้าใจเขาแต่ว่า เราพูดถึงความรักที่มันมั่นคงถาวรไง แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ไปเข้าใจเขาเนี่ยเราคือคนเห็นแก่ตัวไม่เหมาะสมที่จะมีความรักใช่ไหมเอ๊ะฉันนี่เริ่ม self-doubt แล้วนะโดยเฉพาะถ้าคุณ self-esteem ไม่ดีเนี่ยโอ้โหคำนี้เนี่ย มันทำให้คุณรู้สึกผิดถ้าคุณไม่เห็นใจเขา เห็นไหมว่า มันเหมือนชอบทำอ่ะการเป็นเมียน้อยมันเหมือนชอบทำอ่ะแต่ มันคือคำพูดตอแหลของผู้ชายนะฟังให้ดี ประเภทคำพูดประมาณนี้ซึ่งพี่เข้ม list ออกมาคร่าวๆเพราะถ้าจะให้แบบ list ออกมายาวเหยียดเนี่ย คลิปนี้นะพี่เข้มทำ3วัน ไม่จบ3วันนี่คือ24ชั่วโมงอะคูณ3เข้าไปไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันพอดีนะ มันลิ้นคนมันไม่มีกระดูกมันพูดได้ ประเภทที่2นะ คำพูดที่ทำให้เราเป็นคนพิเศษและมองข้ามความผิดของเขา มันคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้มันจะมีอยู่บางคำพูดที่มันคล้ายกับข้อเมื่อกี้นะตั้งแต่เจอคุณผมรู้แล้วว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับผม นะ คุณคือคนที่ใช่สำหรับผมแล้ว เมียหลวงของมึงอะวะ <laughs> เมียหลวงของมึงไม่ใช่เหรอแล้วต่อไปนี้ถ้าสมมติเราเป็นเมียหลวงเนี่ย แล้วมันไปพูด กับผู้หญิงอีกคนนึงอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงวะนะ แต่คำพูดพวกนี้ คุ้นๆไหม มันอยู่ในเพลงอะไรบางอย่างมันอยู่ในเพลงรักที่เราฟังกันตลอดทุกวัน มันอยู่ที่ปลายลิ้นของเรานี่เอง คุณแตกต่างจากคนอื่นๆ ผมไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อน แต่คำนี้ to be fair พี่เข้มรู้สึกว่าพี่เข้มสามารถพูดคำนี้ได้กับคนคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าแบบ มันถูกสเปคจัดๆอ่ะ แต่รู้ว่าเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างงี้เนาะเราก็ มันก็จะมีความรู้สึกแบบนี้อยู่กับใครสักคนหนึ่งแต่ กับคนที่พูดคำนี้ได้แบบ โดยไม่ เคอะเขินตะขิดตะขวงเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องตั้งข้อสังเกตกันนะต้องตั้งข้อสังเกตกันสักนิดหน่อยว่า เขาฝึกมาจนชินแล้วหรือเปล่า เราเป็นคนแรกที่เท่าไหร่ที่เขาพูดคำนี้ออกมานะ อีกคำหนึ่ง คุณคือคนเดียวที่ทำให้ผมอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ โอ้โหเหมือนจะมาปลูกบ้านปลูกชีวิตใหม่อยู่กับเราไม่เอาละบ้านเก่าไม่เอาละบ้านหลวง จะมาปลูกบ้านน้อยให้เป็นบ้านหลวงแทน แต่มันไม่ทำ เพราะมันไม่ทำให้มันชัดเจนอะนะคนเราอะสามารถคบแฟน คนหนึ่งและแฟนของเราเคยมีแฟนมาแล้วเป็นเรื่องปกติ แต่เคยมีแฟนมาแล้วแปลว่ามันเป็นรูปอดีตไปแล้ว ปัจจุบันนี้ไม่ได้มีอยู่ ถ้ามีอยู่แล้วมาพูดอย่างนี้ ต้องเตรียมเตะทิ้งได้เลยเตะตูดโด่งไปเลยนะ <laughs> ประเภทที่3คำพูดประเภทเบี่ยงเบนประเด็นหรือทำให้เราเห็นใจเขานะโอ้มันมีคล้ายๆข้อ1เมื่อกี้สักข้อหนึ่งด้วยนะแต่อันนี้เดี๋ยวเรามาแตกแยกย่อยกัน คุณอย่ามองแค่ด้านเดียว ลองฟังเรื่องของผมก่อน ผมมีเหตุผลของผม แล้วมันอาจจะเล่าเหตุผลอะไรมาก็ไม่รู้ชิโบชิเบะ เราฟังก็เคิมว่ะ นะโดยเฉพาะคนที่ self-esteem ไม่ดีเนี่ยแล้วเขามาสูบฉีดอะไรด้วยคำพูดอื่นๆมันจะไม่มาแค่คำพูดนี้คำพูดเดียวหรอก มันจะมีคำพูดอื่นด้วย นะ ผมไม่ได้อยากอยู่ในสถานการณ์นี้เลยแต่ผมไม่มีทางเลือก มันไม่จริง คนเราไม่มีใครไม่มีทางเลือก ฟังพี่เข้มให้ดี สมมุติว่าที่พี่เข้มมีแฟนแล้ว นะ สมมติพี่เข้มหัวงู สักหน่อย มีเมียอยู่แล้ว แล้วมาหลอกคุณว่า พี่เข้มไม่ได้อยู่ในสถานการณ์นี้เลยแต่พี่เข้มไม่มีทางเลือก นะสิ่งที่คุณควรพูดคือเลือกแล้วต้องรับผิดชอบ ไม่มีทางเลือกเลือกทางที่ไม่ได้เลือกก็รับผิดชอบในโลกใบนี้มันไม่มีใครไม่มีทางเลือก เพราะการที่เราเลือกที่จะอยู่หรือเลือกที่จะไปกับแฟนของเรา มันก็คือทางเลือก สมมติแฟนเราเลี้ยงเราแฟนเราจ่ายเงินให้เราแล้วเราเอาเงินของเราเนี่ยไปเลี้ยงเมียน้อย มันไม่มีทางเลือกเพราะอะไรเพราะมันเกาะเมียมันกินอยู่ไง ใช่ไหม ผู้ชายบางคนเป็นแต่ผู้ชายบางคนไม่ได้เป็นนะอันนี้ต้องบอกก่อนผู้ชายบางคนมันหาเงินของมันได้แต่บางคนหาเงินได้เยอะแต่เมียให้เยอะกว่า <laughs> ก็อาจจะมี นะ ไม่มีทางเลือกจริงๆหรอ ก็มีเลือกที่จะหย่าหรือเลือกที่จะเดินต่อแต่ตอนนี้คุณเลือกแล้วที่จะเดินต่อแต่ ซุกกิ๊ก ซุกเมียน้อย คุณเลือกแล้วที่จะทำแบบนี้ นะ คนที่ไม่มีทางเลือกคือคนที่ต้องโดนจับตัวเข้าค่ายกักกัน ไอ้พวกนั้นนะไม่มีทางเลือก have no choice จริงๆ แต่ว่าคุณไม่ได้อยู่ในค่ายกักกัน คุณหย่าได้คุณฟ้องหย่าได้คุณทำให้มันโปร่งใสให้มันถูกกิจจลักษณะได้แต่ไม่มีทางเลือกเพราะว่าคุณไม่เลือกหรือเปล่า คิดดีๆ ผมก็เป็นแค่คนธรรมดาที่ทำผิดพลาด คุณไม่เคยทำผิดมาก่อนเลยเหรอ นะอุ้ยพูดอย่างนี้มัน ทำผิดทุกคนน่ะพี่เข้มนี่เคย ไม่ใส่หมวกกันน็อกตำรวจนี่ถ่ายรูป <laughs> อายมากไปกับเพื่อนสนิทตอนนั้นนะขับรถ ตอนอยู่มหาลัยนะเรียนจิตวิทยาพี่เข้มเรียนจิต ปรึกษาเพื่อนพี่เข้มนี่เขาเรียนจิตพัฒนาการแล้วทุกวันนี้ยังเป็นเพื่อนสนิทกันอยู่นะ ขี่รถมอไซค์ไปไม่สวมหมวกกันน็อกจะไป ไอ อะไรอะโรบินสันกาดสวนแก้วอะไรพวกเนี้ยโรบินสันแอร์พอร์ต น่าจะไปแอร์พอร์ตนะไปซื้อ เนี่ยไพ่เนี่ยแล้วทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะ ตำรวจถ่ายรูปไว้นี่ก็ถือว่าเป็นความผิด ละเมิดกฎหมายเล็กๆน้อยๆก็ถือเป็นความผิด กับแม่เนี่ยบางทีไม่เข้าใจกันพูดแรงไปบ้างผิดไหมผิด เราเป็นลูกนะ <laughs> บางทีความผิดเราเอง นะ เนี่ย ทุกคนมันผิดพลาดแต่เขาทำให้มันเหมือนว่ามันชอบทำอ่ะแล้วเราต้องไปเห็นใจเขาอ่ะเพื่อให้เราอยู่ในสถานะเมียน้อยอ่ะ มันคนละเรื่องอ่ะเราต้องแยกออกเราต้องแยกให้ออกนะ บางคนไม่ทัน นะคนที่ self-esteem ไม่ดีบางทีเราเองอาจจะไปใช้สมองส่วนอารมณ์เยอะใช้สมองส่วนสัญชาตญาณนะ amygdala เยอะ กลัวว่าเขาจะถูกทอดทิ้งกลัวว่าเราจะดูไม่ดีในสายตาเขา เธอก็เคยทำผิดที่ว่า เราก็ให้อภัยเธอแล้วกันเนาะก็เลยกลายเป็นว่าต้องอยู่ในสถานะเมียน้อยแบบงงๆ ไม่ได้ต้องทันคนสักหน่อยเพื่อนๆนะ ไปเดี๋ยวเราไปข้อ4กันนะครับ เขามักจะมีคำพูดที่ทำให้เรารู้สึกผิดและต้องรับผิดชอบต่อเขา เนี่ยมันเหมือนล้อตามกันมาข้อเมื่อกี้เห็นไหมว่าทุกเรื่องที่เขาพูดมันจะมีความเกี่ยวโยงกันการ manipulate คนอ่ะ มันจะเกี่ยวโยงกันหมด คำพูดหนึ่งเนี่ย มันจะมีแบบมันจะมี material ของ4ข้อนี้อยู่ลองสังเกตดูนะ ถ้าคุณทิ้งผมตอนเนี้ย ผมไม่รู้จะอยู่ยังไง มันอยู่ยังไงล่ะก่อนมึงเจอกู เรา เกิดมาเนี่ย20ปี30ปีเนี่ยนะ เรารู้จักกันมา5เดือนสมมุติหรือรู้จักกันมา2ปี อย่างกรณีเนี้ย10ปีก็ได้และ10ปีแรกมึงอยู่ยังไงล่ะ ฮะ <laughs> 10ปีแรกคุณอยู่ยังไงล่ะไม่ตาย มาตอนนี้พอมารู้จักเราปุ๊บพอไม่ได้คุยกับเราปุ๊บจะเป็นจะตาย self-esteem ไปไหน ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนไปไหน ตัวเรากลายเป็นที่พึ่งทางอารมณ์ของเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้ว ใครที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้ ตัวเราเหรอหรือตัวเขาเอง ความสวยของเราที่มันสวยเกินไปหรือเปล่านะบางคนอะเวลาต่อให้สวยๆนะถ้าเราไม่ทันพวกเสือเนี่ยพวกนี้มันตอดกินหมดด้วยคำพูดแบบเนี้ย ทำไมกูต้องไปรับผิดชอบชีวิตมึง นะ มีเคสอยู่เคสหนึ่งที่พี่เข้มให้คำปรึกษาเขาแบบพ่อแม่เขารักกันดีฟังดูดีเนาะเหมือนไม่มีปมไม่มีแผลใจ แต่ทีนี้พอเวลามีปัญหาปุ๊บแม่ยอมพ่อตลอด โตขึ้นมาปุ๊บเขาก็ absorb เป็นผู้หญิงด้วยนะ absorb การกระทำของแม่เขา พอเวลามีแฟนปุ๊บแฟนไม่ดีเจ้าชู้นอกใจ อภัยทุกครั้งเลย ตบตีอภัยทุกครั้งอีก เพราะเรา absorb ว่าอ๋อเนี่ยผู้หญิงอันนี้คือฟังก์ชันของผู้หญิงผู้หญิงทำแบบนี้คือปกติ absorb ในระดับจิตใต้สำนึก มันซึมลงไปแล้วนะแต่ระดับจิตสำนึกคือฉันก็ต่อต้านความรุนแรงอยู่นี่ไง แต่จิตใต้สำนึกบอกให้เรายอมนะครับ ล้างแผลใจซะนะมันจะมีเขาเรียก core belief เนาะบางคนอาจจะเรียกว่าเป็นสกีมาบางอย่างที่มันฝังอยู่ตั้งแต่วัยเด็ก พ่อแม่ดีกัน ไม่ทะเลาะกัน คุณก็มีปมได้นะครับ ดังนั้นอย่าไปรับผิดชอบความทุกข์ความสุขของใครนะครับ ผมอยู่ได้เพราะคุณ คุณอย่าทำให้ผมต้องสูญเสียสิ่งเดียวที่สำคัญในชีวิต ขอบคุณจ้ะ <laughs> ถ้าคุณเห็นว่าฉันสำคัญจริง ชัดเจนโปร่งใสสักหน่อยดีไหม <laughs> นะไม่โปร่งใสเลยจะจับยัดสถานะเมียน้อยให้เรื่อยเลยไม่ได้นะไม่เอานะ คุณไม่ใช่คนแบบนั้นหรอกใช่ไหม ที่จะเดินหนีไปตอนนี้ จะเดินหนีไปตอนนี้แล้วยังไงอะ แต่เราไม่อยากหนีนะแต่เราไม่อยากอยู่ในสถานะนี้ เนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องมารู้สึกผิดต่อตัวเองเรารู้สึกว่าเราเป็นคนหนีเรารู้สึกว่าเราเป็นคนอ่อนแอเป็นคนสู้หน้าใครไม่ได้ ความรู้สึกของเรา ควบคุมเหตุผลเราอยู่ไหม ตกลงเราเป็นคนมีเหตุผลหรือเรา ใช้อารมณ์ บางคนบอกว่าพี่เข้มฉันไม่ได้เป็นคนใช้อารมณ์นะฉันไม่ได้วีนฉันไม่ได้เหวี่ยง ฉันไม่ได้ปาข้าวของปากระถางกระโถนกระป๋องกระแป๋ง <laughs> ฉันใช้เหตุผล แต่เหตุผลของเราอะโดนครอบงำด้วยความกลัวหรือเปล่า กลัวว่าเขาจะไม่รักกลัวว่า เราต้องไปรับผิดชอบเขาไงเราต้อง มารู้สึกผิด แปลว่า เราใช้อารมณ์อยู่นะโอเคนี่เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ขอให้เพื่อนๆชัดเจนในตัวเองขอให้เพื่อนๆรักตัวเองให้มากๆอย่าไปหลงกลกับคำพูดของพวกฟอร์มหมาแก่ตีสองหน้านะครับ